ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู S20 FE นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ของ Official ของ Samsung นะครับ ขายที่ Shopee นะครับ เขาจัดรายการถึงวันที่ 31 ตุลาครับ ซึ่งถ้าซื้อช่วงนี้ก็จะได้คอนคืนนะครับ เรามาดูสินค้าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะได้คอนคืน 10% นะครับ เอาไว้ซื้อสินค้าอื่นๆได้นะครับ ใน Shopee นะครับ ได้คอนคืน 2,151 บาท ก็รวมแล้วก็จะเหลือเครื่อง 19,000 นะครับ ก็มีจัดโปรผ่อน 0% ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับที่ Shopee ถึง 31 ตุลานะครับ ต้องดูสภาพของห่อมาอย่างแน่นหนา ก็กันกระแทกมาอย่างดีนะครับ ได้แล้วครับ อาจจะเป็นรุ่น S20 FE 5G นะครับ สีลาเวนเดอร์ครับ จะเป็นสีออกม่วงๆ มาดูด้านในนะครับว่า สภาพสินค้าเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างจะ แน่นนะครับ ภายในกล่องก็จะ ด้านบนนี้จะเป็นพวก คู่มือนะครับ ไม่มีเคสมีแค่คู่มืออย่างเดียว แล้วก็เข็มจิ้มซิม สภาพโดยทั่วไปนะครับ ก็ เป็นของใหม่นะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ ก็ดูดีนะครับ ก็สีก็ ถือว่าใช้ได้นะไม่หวานแหววมากเกินไป เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อนนะ ด้านในก็จะเป็นสายชาร์จกับอะแดปเตอร์นะครับ เห็นมีข่าว ว่า S21 นะครับได้ข่าวมาแล้วว่าจะไม่แถมที่ชาร์จ เหมือน iPhone นะครับไม่แถมที่ชาร์จ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่า ก็จะได้เป็น fast charge ส่วนที่ชาร์จจะเป็น USB Type C 1ด้านนะครับแล้วก็ เป็น USB Type A 1ด้าน ของแถมมีแค่นี้นะครับ นี่เก็บไปก่อน มาดูตัวเครื่องโดยรอบกันนะ จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่อง แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะกล้องมีเจาะรูด้านหน้า นี่เป็น ถาดใส่ซิม จิ้มดูกันนะ ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบไฮบริดนะครับ จะใส่ซิมได้1ซิมแล้วก็อีกด้านหนึ่งให้เลือกเป็น ใส่ซิมหรือเป็น ใส่การ์ดนะครับเพิ่มความจำเอา ตัวที่สั่งมานะครับ จะเป็น ROM ในตัวเครื่อง 128 แรม8 จิกนะครับ ตัว ROM 128 จิก เลือกเป็นสีลาเวนเดอร์ สีออกคล้ายๆสีชมพูออกม่วงๆครับ เพื่อจะได้เหมาะสมกับหน้าตาอันโหดเหี้ยมของผู้ใช้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไป test เครื่องแล้วจะลอง test การใช้งานเบื้องต้นว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คืองาน test งานถ่ายวิดีโอของ SAMSUNG Galaxy S20 FE นะครับ เป็นโหมดถ่ายวิดีโอธรรมดา ขณะนี้ผมกำลังเดินอยู่นะครับ ดูว่ากันสั่นมันดีไหม ภาพสะเทือนหรือเปล่า เปลี่ยนภาพเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้เส้นทางค่อนข้างจะขรุขระเล็กน้อยนะครับ ถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ทุ่งนาให้ดูนะครับ ว่ามันงานวิดีโอมันดีไหม การทำวิดีโอของซัมซุงเขาค่อนข้างจะดีครับ ก็โอเคครับ จากการใช้งานก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอสรุปหลังการใช้งานสักเดือนครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจตรงไหนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ